ถ้าเลือกได้ ก็ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นทนายนะ อีกสิ่งหนึ่งที่ห่วงกังวลเขาก็คืออยากให้เขาเอาตัวรอดได้ในสังคมนี้ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเกิดเรื่องดราม่าเกิดอะไรต่างๆ ส่วนใหญ่จะร้องไห้หมด
หลังจากที่ EP ที่แล้วคุยกับจันได้เปิดใจคุยกับทนายหญิงคนเก่ง ทนายนิด้าศรันยา ถึงเส้นทางการเป็นทนายว่าเป็นมาอย่างไร ซึ่งพี่นิด้าก็เล่าว่าที่มาเป็นทนายเพราะโดนแกล้ง โดนรังแกมาโดยตลอด ต้องลุกขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง จึงเป็นที่มาของการก้าวขาเข้ามาเรียนกฎหมาย และเมื่อมาเป็นทนายก็มีบ้างในบางครั้งที่โดนถามว่าทนายหญิงจะสู้ทนายผู้ชายได้หรอ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคของการทำอาชีพนี้ของพี่นิด้าสำหรับคุยกับจัน EP นี้เราจะมาพูดคุยกับพี่นิด้ากันต่อนะคะ ว่าทุกครั้งที่เหนื่อยหรือท้อเจอดราม่าหนักๆได้กำลังใจจากที่ไหน ปฏิเสธไม่ได้ว่าภายนอกดูเป็นผู้หญิงแข็งแกร่ง ข้างในของผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างจะบอบบางเหลือเกิน ไปฟังพี่นิด้ากันต่อดีกว่าค่ะ
แล้วตัวเองเป็นถึงทนายความอะแต่มาโพสต์อะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เสื่อม จีนค่ะจีนค่ะจีนเหรออยู่ดีๆเหงาอย่างงี้เหรอ อยู่ดีๆเหงาเฉย พี่เป็นคนร้องไห้ง่ายมาก พี่เป็นคนเซนซิทีฟมากๆน้ำตาคลออ่อนไหวกับเรื่องคือกล้าพูดได้ว่ามันขัดกับบุคลิกพี่ แบบ 100% เลยแหละ ทุกครั้งที่เกิดปัญหาเกิดเรื่องดราม่าเกิดอะไรต่างๆส่วนใหญ่จะร้องไห้หมด แต่ว่า สุดท้ายเราก็ต้องลุกขึ้นแล้วก็แก้ปัญหานั้นจะเป็นคนไม่หนีปัญหา เป็นคนที่กล้าเผชิญหน้ากับปัญหา แต่ว่าปัญหามาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันไม่เคยเข้มแข็งได้เลยแหละ มันก็ต้องแสดงออกมาด้วยอารมณ์ความรู้สึกก่อนประมาณนี้ ทุกวันนี้ก็คือลูกแล้วก็ พนักงานน้องๆจะบอกว่าน้องๆทนายความในบริษัทของนิด้าเราก็อยู่กันแบบ เขาต้องบอกว่าเขาก็มีความเกื้อกูลเรา มีมิตรจิตมิตรใจกับเรา มีเป็นกำลังใจเป็นแรงสนับสนุนให้ดังนั้นเนี่ยเวลาเกิดปัญหากำลังใจจะมาจากลูก แล้วก็ ต้องบอกว่าบริวาร ไม่ว่าจะเป็น คนรอบข้างหลายๆคน ประมาณนี้ค่ะโดยเฉพาะทีมทนายความที่ เราใช้ชีวิตใน7วันน่ะเราอยู่กับน้องที่เป็นทีมทนายความของเราหลายๆคนแล้วเราอยู่จนเรามีความรู้สึกว่าเรารักใคร่กันพอเราเกิดปัญหาเขาก็ส่งกำลังใจให้เรา ด้วย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ยังอยากจะเป็นทนายอยู่ไหมคะ
ยังอยากเป็นอยู่ เพราะว่าทุกวันนี้ไม่เคยมีความรู้สึกว่า คิดผิดที่เป็นทนายความรู้สึกว่าชอบและเป็น ทำสำหรับตัวเองคิดว่าตัวเองทำอาชีพนี้ได้ดีที่สุดมากกว่าสิ่งที่เคยลองมาประมาณนี้ค่ะแล้วก็ยังรู้สึกสนุกกับมันแต่ถามว่าเครียดไหมเครียดนะไม่ใช่ว่าการทำทนายไม่เครียดแต่มันก็เป็น แพทเทิร์นปกติของคนที่ทำทนายความทุกคนจะบอกว่าไม่เครียดมันเป็นไปไม่ได้แค่ด้วยเนื้องานมันต้องเครียดอยู่แล้วแต่ว่าความเครียดนั้นมันเป็นความเครียดที่มันเรายัง enjoy กับมันอยู่ประมาณนี้
กี่ปีแล้วคะที่เป็นทนาย
ตอนนี้42แล้วอ่ะก็ประมาณ12 ปีได้ ไม่รู้อ่ะพี่ก็มีความรู้สึกว่าพี่เป็นคนพี่ไม่ค่อยซีเรียส ถ้ากับเรื่องงานอ่ะถ้ากับเรื่องงานเป็นคนซีเรียสเป็นคนเครียดมากสวิชกลับมาที่ไม่ได้เรื่องงานเป็นคนที่ ไม่ เป็นต้องบอกว่าชีวิตตัวเองแปลกนะเป็นคนไม่มีเป้าหมายในชีวิต พี่ทำทุกอย่างอยู่กับปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเลยถึงได้บอกว่าการมาเป็นทนายความเนี่ยลมเพลมพัด แล้วก็ไม่รู้อีกว่าอนาคตพี่จะลมเพลมพัดเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดหรือเปล่า ประมาณนี้ดังนั้นเนี่ยที่ ถามว่าพี่นิด้าถ้าถามว่าพี่มีเป้าหมายในชีวิตไหมหรือวางชีวิตหรือมองชีวิตตัวเองยังไงต้องบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรกับอนาคต ไม่ได้ วางแผนอะไรกับอนาคตไม่ได้มีเป้าหมายในอนาคตวันนี้มีโอกาสทำสิ่งนี้ก็ทำ พรุ่งนี้มีโอกาส อะไรใหม่เข้ามาก็ทำสิ่งนั้นก็เนี่ยคือชีวิตพี่นิด้ามันเป็นอย่างเงี้ยมาโดยตลอดค่ะ
ชีวิตของผู้หญิงแกร่งที่ชื่อนิด้า ทุกคนรู้ไหมคะว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ที่ผ่านมาเธอเจออุปสรรคในชีวิตหลายต่อหลายครั้ง เพื่อมาเป็นบททดสอบที่ทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น พี่นิด้าเคยเขียนใน Facebook ของเธอ ถึงเรื่องราวการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวว่า เธอเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตั้งแต่ลูกอยู่ในท้อง ตั้งแต่อายุครรภ์6 เดือนจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้ลูกชายอายุ 5 ขวบแล้ว พี่นิด้ายังคงทำหน้าที่คุณพ่อและคุณแม่ได้เป็นอย่างดีมาโดยตลอด และไม่ขาดตกบกพร่องเลยสักนิด ลูกชายคนนี้เองทำให้ผู้หญิงคนนี้ก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคมาได้ เราไปฟังเรื่องราวความน่ารัก ความรักและความผูกพันของคุณแม่คุณลูกคู่นี้กันดีกว่าค่ะ
ตัวติดไหมลูกอะติดพี่ถามว่าพี่ เคยคิดเหมือนว่าตัวเองไม่ติดลูกแล้วก็ไม่ spoil แต่คนรอบข้างอะจะบอกว่าพี่ spoil แต่ถ้าตัวเองคิดเองอะ คิดว่าฉันไม่ได้ spoil นะ ประมาณนี้แล้วก็เป็นคนไม่ได้ตามใจแล้วก็ เป็นคนดุเข้มงวด แต่เสียงจากรอบข้างจะบอกว่าไม่จริง ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงอาจจะแบบออกกลางๆแล้วกันบางเรื่องคือไม่ยอม ก็ไม่ยอม แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ยอม
ยอมซะเยอะ
<laughs> ก็เลยไม่รู้ว่ามันเรียกว่า spoil ไหมอ่ะ
ตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ5 ขวบครึ่งเกือบ6ค่ะ
ห่วงอะไรเขามากที่สุด
ห่วงเขาว่าเขาจะ ใช้ เอาตัวรอดไม่ได้ เรื่องเดียวเลยไม่ได้คิดเรื่องอย่างอื่นว่ายังไงสิ่ง ที่มองเขาแล้วห่วงและกังวลเขาเฝ้าดูเขาอยู่คือเรื่องเดียวเลยว่าอยากให้เขาเติบโตขึ้นไปแบบ ไม่เดือดร้อนใครเนี่ยไม่รบกวนไม่เดือดร้อนไม่รังแกใครเนี่ยเป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนคิดไว้อยู่แล้วแต่ว่า อีกสิ่งหนึ่งที่ห่วงกังวลเขาก็คืออยากให้เขาเอาตัวรอดได้ในสังคมนี้
วางแผนอนาคตลูกไว้ยังไงบ้างคะ
ไม่วางเลย พี่เป็นคนไม่มองอะไรไปไกลเลยแค่รู้สึกว่าแต่ละวันตัวเองต้องอบรมสั่งสอนเขา ให้ดีที่สุดแล้วก็ เลี้ยงเขาตามวัยไม่เคยมองภาพไปไกลจากปัจจุบันนี้เท่าไหร่จึงเต็มที่อาจจะมองสักแค่แบบ ในปี2ปีนี้เช่นว่า ควรสนับสนุนอะไร ควรส่งเสริมอะไรแต่สำหรับตัวพี่ในการเลี้ยงลูกไม่เคยมองเป้าไปไกลเลยว่าจะต้องวางอะไรให้เขา หรือจะต้องให้เขาเป็นอะไรแบบไหนยังไงไม่เคยคิดเลยแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำด้วยอยากให้เขา เป็นของเขาเองอยากให้เขาใช้ชีวิตอย่างอิสระเอง ประมาณนี้ค่ะ
ลูกมีแบบแนวว่าจะมาเป็นทนายเหมือนคุณแม่ไหมคะ
ยังไม่เห็นแววนะแต่ต้องบอกว่าสำหรับตัวเองก็คือต้องบอกว่า มองลูกก็รู้สึกว่าลูกเป็นคนที่ ไอ้เรื่องของทักษะการเถียงการพูดการอะไรก็เริ่ม มันมีกลิ่นอายเราไปเหมือนกัน มันมี skill ของเราไปเหมือนกันในการตอบโต้ในการสื่อสารในการอะไรก็แอบลุ้นเหมือนกัน ว่าจะไหมแต่ถ้าจะพูดกันจริงๆแล้วอะ ถ้าเลือกได้ ก็ไม่ได้อยากให้ลูกเป็นทนายนะ เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราการที่จะอยู่ในอาชีพเนี้ย มันต้องแข็งแรงมากมันต้องแข็งแรงจริงนะไม่ว่าจะ ในทุกมิติอ่ะในทั้งกับลูกความตัวเองทั้งกับคู่ความทั้งกับศาลกับอัยการที่เราจะต้องไปพบเจอในการทำงานด้วยหรือแม้แต่ ทีมทนายความด้วยกันอะไรประมาณนี้หรือแม้แต่ในเนื้อหาในข้อเท็จจริงที่เราจะต้องรับผิดชอบมันมีความรู้สึกว่ามันหนัก แล้วมันต้อง แข็งแรงแล้วก็มีใช้กำลังใจที่สูงในการทำงาน ถ้า ลูกวันหนึ่งลูกโตแล้วลูกมาถาม ว่าลูกมีหลายแนวทางว่าลูกแบบมาถามถึงว่าอาชีพทนายความดีไหม ถ้าเลือกได้หนูควรจะเป็นไหมก็อยากจะบอกเขาว่าแบบถ้าหนีได้ก็หนีก็ได้ลูก <laughs>
เคยกังวลเรื่องความปลอดภัยไหมคะเพราะเราก็เป็นทนายเราก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของลูกไหมคะ
ไม่ค่อยคิดอะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่าไม่อยากใช้ชีวิตในการบั่นทอนตัวเองตัวเองเป็นคนที่ คิด ตั้ง mindset ตัวเองมาตลอดว่าจะไม่ ถ้า ไอ้นี่จะเป็นอย่างนี้ถ้าไอ้นั่นจะเป็นอย่างนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่า เรา ถ้าเราคิดอย่างนั้นจะเกิดความกังวลในตัวเองสูงประมาณนี้ทำคดีอันนี้จะปลอดภัยไหมทำคดีอันนู้นจะปลอดภัยไหมอะไรไงจะบอกว่า ถ้า เราพี่เชื่อในเรื่องดวง หรือเวรกรรมแล้วก็เชื่อมากๆในเรื่องของอะไรจะเกิดมันก็คงจะเกิด ดังนั้นถามว่าถ้าเรากังวลไปความกังวลสำหรับตัวพี่พี่มีความรู้สึกมันไม่ได้ช่วยอะไร ดังนั้นแค่คิดว่าเราทำอะไรอย่างถูกต้องไหม เราทำอะไรอย่างตรงไปตรงมาไหม ถ้าทำอย่างถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาแล้วเป็นสิ่งที่ถูกที่ควร คิดว่าถ้าอะไรมันจะต้องเกิดก็แค่รับมันเท่านั้นเองดังนั้นไม่ค่อยคิดกังวลในเรื่องพวกนี้ค่ะ
เขาเคยพูดไหมคะว่าเขาเป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
ยังลูกพี่เป็นคนไม่หวานแล้วก็ปากหนักเป็นคนไม่ ลูกพี่เป็นสาย hardcore นะ ลูกไม่เคยสื่อสาร ลูกพี่ไม่มี moment sweet เลย แม้แต่การที่มาหอมแก้มคุณแม่ยังต้องบอกว่า หอมแม่ยังเนี่ยหอมแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย เกิดมาเนี่ยจะ6 ขวบเนี่ยเจอฟลุกๆอยู่ดีๆมาจุ๊บแก้มเนี่ยเต็มที่สักประมาณไม่ถึง5 ครั้ง จริงๆเป็นคนไม่หวานไม่โซสวีทเลยดังนั้นไอ้การที่จะพูดว่าคุณแม่ครับหนูห่วงแม่นู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เคยมีคำพูดอะไรที่รู้สึกว่าโอ้ยชื่นใจจังเลยหายเหนื่อยอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ก็หนูรักคุณแม่นะเบสิกเพราะ
อ่า
คือสำหรับคนอื่นอ่ะ คนอื่นอาจจะลูกคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าหนูรักคุณแม่นะเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับลูกพี่อ่ะเขาไม่พูด ประโยคอะไรพวกนี้หรอกนานๆอยู่ดีๆหลุดมาอันนั้นคือจะแบบว้าวอ่ะ มันก็จะว้าวในตอนที่อยู่ดีๆเขาพูดมาด้วยตัวเองนี่แหละ แต่ก็นานๆนานๆมากนับได้ก็คือ นับครั้งได้ก็เทียบกันกับประมาณหอมแก้มนี่แหละหอม จะ6 ขวบเนี่ยหอมพี่เองโดยที่ไม่สั่งเนี่ยเต็มที่ไม่เกิน5 ครั้งบอกรักก็เหมือนกันประมาณนี้
อื ม คุณลูกรู้ไหมคะว่าคุณแม่เป็นคนดัง
ไม่รู้แต่กรอกหูอยู่ ว่าแบบบางทีเจอแต่จะหยอกเขาเล่นมากกว่าบางทีพาเขาไปไหนมาไหนไปห้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางทีมีคนทักว่าแบบอันนี้ใช่ทนายนิด้าไหม แล้วก็มาทักมาคุยอะไรอย่างเงี้ยเบอร์ลินลูกชายเนี่ยจะเป็นคนที่ ไม่รู้ว่า introvert หรือเปล่าแต่ไม่ชอบคน ไม่ชอบคนไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายไม่ชอบใครมาทักไม่ชอบใครมาเล่นด้วยเขาเป็นคนไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ ประมาณนี้เข้ากับคนยาก แล้วก็เวลาที่มันมีคนมาทักเราอ่ะเขาก็จะรู้สึกว่าเขาไม่ชอบ แล้วพอคนนั้นไปเขาก็จะบอกว่าทำไมคุณแม่ต้องคุยกับเขาด้วยทำไมต้องนู่นต้องนี่อะไรเงี้ยเราก็จะกรอกหูลูกว่าเธอไม่รู้หรอว่าแม่เธอเป็นคนดังนะอะไรเงี้ยก็จะหยอกก็ประมาณนี้แต่ว่าก็รู้จากข้อมูลที่แม่ป้อนเข้าไปไม่ได้รู้ด้วยตัวเองประมาณนี้
ไม่กินเส้นเหรอ เด็กเส้นเหรอ นี่เป็นเด็กเส้นเหรอ เด็กเส้นหมายถึงเด็กที่ชอบกินเส้นใช่ไหม
อยากบอกอะไรเหรอ ก็ ถ้าวันหนึ่งโตขึ้นแล้วมาดูก็จะบอกว่าอยากให้ใช้ชีวิต ให้ดีให้มีสติในการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตแล้วก็ อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนที่ตัวเองเลือกสิ่งสำคัญต้องไม่รังแกคนอื่นอันนี้คือห่วงมากกว่าที่คนอื่นจะมารังแกลูกเราอีกแต่ว่าลูกเราต้องไม่ไปสร้างความ เดือดร้อนหรือรบกวนใครอันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากทรีตลูกให้อยู่ในกรอบตรงนี้ให้มากที่สุด ขอบคุณ ขอบคุณไม่ขอบคุณมากๆจริงๆจะบอกว่าเขาก็เป็นกำลังใจหนึ่งเหมือนกันบางทีเราเกิดดราม่าเกิดอะไรใน ทางโซเชียลอย่างเงี้ยคือเกิดอะไรในทางชีวิตส่วนตัวไม่รู้ไม่มีคนรู้อยู่แล้วเพราะเราก็ไม่ได้เคยสื่อสารหรือแชร์ออกไป แต่อะไรที่มันเกิดดราม่าในทางโซเชียลก็จะมีคนที่เขาชื่นชอบเรา มาให้กำลังใจเราจริงๆจะบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะไม่ว่าจะ ปริมาณเท่าไหร่จะมากจะน้อยอะจริงๆเวลามีดราม่าเนี่ยบางทีคนส่งมาให้กำลังใจไม่ว่าจะ หน้าเพจหรือใน Facebook ตัวเองหรือในแชทส่วนตัวประมาณนี้จะบอกว่าอ่านแล้วน้ำตาคลอนะมีความรู้สึกว่าการที่เขาพิมพ์เข้ามาหาเราอะแม้ให้กำลังใจแม้จะเป็นประโยคสั้นๆนะเรามีความรู้สึกว่าเขาเสียสละแล้ว เขาจะดูเราแล้วเขาจะเลื่อนผ่านก็ได้โอเคเขาอาจจะสงสารเราหรือเห็นใจเราก็ตาม ย้อนกลับมาที่ตัวเองตัวเองก็จะมีคนที่ตัวเองชื่นชอบแต่ว่า โอเคเราอ่านแล้วเรารู้สึกเห็นใจเขาเราก็แค่อยู่ในใจเราแต่การที่จะต้อง ตั้งใจพิมพ์มาเนี่ยเพื่อบอกว่าส่งกำลังใจให้นะอันนี้มันคือความเสียสละมากๆจริงๆก็ต้องบอกว่า ขอบคุณคือบางทีไม่ได้ตอบแต่อ่านแล้วรู้สึกว่า มันต่อเติม มันจุดเทียนให้กับพี่มากๆแล้วก็มันมีคุณค่ามากๆจริงๆก็ต้องขอบคุณเขา
อยากบอกอะไรกับคนที่ยังมองอาชีพทนายในแง่ลบอยู่บ้างคะ
ก็ ไม่ จะบอกว่าอย่ามองอย่างนั้นเลยมันก็อาจจะขอมากเกินไปเพราะว่าต้องบอกว่า มันไม่แปลกที่เขาจะมองเราในแง่ลบอย่างนั้นเพราะว่าด้วยที่มันเห็นออกสื่อคือจะบอกว่าในทุกองค์กรน่ะมันมีทั้งคนดีและไม่ดีนะ แล้วก็คนไม่ดีเนี่ยพี่เชื่อว่าในทุกองค์กรเนี่ยมันเป็นส่วนน้อยมากกว่าคนที่ดีไม่อย่างนั้นนะองค์กรมันอยู่ไม่ได้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า ภาพของคนไม่ดีมันถูกสปอตไลท์ส่อง มากกว่านึกออกไหมคะมันเลยอาจจะเป็นเหมือน label ติดว่าอ๋ออาชีพนี้เป็นอย่างนี้อาชีพนั้นเป็นอย่างนั้นเหมือนตำรวจอะค่ะเหมือนตำรวจที่คนบอกว่าตำรวจมันไม่ดีมันถูกสปอตไลท์ส่องคนก็จะเหมาไปในภาพใหญ่ ประมาณอย่างเงี้ยก็เข้าใจแต่ก่อนก็จะเป็นดราม่าตำรวจวันเนี้ยมาเป็นดราม่าทนายอ๋อเราเข้าใจในองค์กรของตำรวจแล้วเหมือนกันว่าเขาน่าจะรู้สึกยังไงสำหรับคนที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริตแล้วตรงไปตรงมาก็อาจจะรู้สึกว่าแบบประเด็นอย่างเงี้ยอาจจะเกิดความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบ้างว่าแบบ อย่าเหมารวมเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็ จะบอกว่าทนายโซเชียลทนายดังทนายไม่ดัง สามารถเป็นทั้งคนดีและคนไม่ดีได้ทั้งหมด มันมีอยู่ทั้งหมดคนดีไม่ดี คนไม่ดีอยู่ในความดังก็มีอยู่ในความไม่ดังก็มีทั้งหมดประมาณนี้ก็พยายามมองอะไรให้อย่างเป็นกลางเป็นธรรมชาติมากที่สุดค่ะ
โอเค สุดท้ายให้ฝากช่องทางการติดตามพี่นิด้าทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะก็ช่องทาง ถ้าเป็นในเรื่องของความรู้กฎหมายบ้างก็อาจจะไม่ได้แชร์เยอะมากก็ตามที่มีเวลาก็ในเพจ ชื่อเพจว่าทนายนิด้า แต่ว่าใน Facebook อันนี้ก็จะเป็นแชร์เรื่องส่วนตัวประมาณนี้ถ้าแบบใครชื่นชอบอยากติดตามไลฟ์สไตล์ชื่อทนายนิด้าศรัญญาหวังสุขเจริญ จะเป็นชื่อนามสกุลจริงแล้วก็มีทนายนิด้าอยู่ข้างหน้าแล้วก็ Instagram ก็นิด้า Lawyer ก็หลักๆก็จะมีนี้ค่ะยินดีค่ะขอบพระคุณนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องราวในชีวิตของทนายนิด้าจากคนที่โดนรังแกสู่เส้นทางการเป็นทนาย เพราะต้องการต่อสู้เพื่อปกป้องตัวเอง ต่อยอดมาจนถึงสู้เพื่อปกป้องคนอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงการเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากๆ เพราะเธอดูแลลูกชายได้เป็นอย่างดี แอดเชื่อว่าใครที่ได้ชมมาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ คงเข้าใจความเป็นทนายนิด้ามากขึ้น ชีวิตของทนายนิด้าที่เคยพบเจอกับเรื่องราวอุปสรรค และเธอก็ผ่านมันมาได้ แอดหวังว่าคนดูจะได้นำเรื่องราวชีวิตของพี่นิด้านำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองได้ไม่มากก็น้อยนะคะ เพราะแอดเชื่อว่าอุปสรรคก็เหมือนบททดสอบที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ยิ่งเราผ่านมันไปได้เท่าไหร่ ก็ยิ่งทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นเท่านั้นสำหรับคุยกับจันในเทปหน้าจะไปพูดคุยกับใคร สนุกขนาดไหน ฝากติดตามชมกันด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ